สิ่งที่มันทำให้คุณไม่มีความสุขอ่ะ มันก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ คุณไม่ได้อนุญาตตัวเองให้มีความสุข การที่เราจะอนุญาตตัวเองให้มีความสุข มันคือการที่เราเนี่ยเลือกที่จะไม่ต่อต้านสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาหาเรา สิ่งที่เราต้องทำเลย เพื่ออนุญาตตัวเองให้มีความสุข เพื่อให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าถึงความสุขสักที สิ่งแรก คุณต้องให้อภัย การให้อภัยสำคัญมากๆกับความสุขในชีวิตของเรา ให้อภัยอดีต ให้อภัยเรื่องราว เหตุการณ์ สถานการณ์ ผู้คนที่เกิดขึ้นที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ให้อภัยไปซะ ให้อภัยมันไป มันเป็นอดีต มันผ่านมาแล้ว เราไม่ควรที่จะเก็บมันมาใช้ชีวิตในปัจจุบันน่ะ เราควรที่จะปลดปล่อยมันไป แล้วเราควรที่จะมีชีวิตใหม่ในปัจจุบัน และใช้ชีวิตให้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ ด้วยจิตและใจที่เป็นความสุข เป็นความคิดใหม่ๆ และส่วนที่สอง เราต้องยินยอมที่จะมีความสุข เราต้องยินยอมที่จะมีความสุข เราต้องยินยอมที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข และมองข้อดีของโลกใบนี้ให้เยอะๆ ข้อดีของการมีชีวิตอยู่ ข้อดีของการได้ใช้ชีวิต และข้อสาม เราต้องบอกตัวเองบ่อยๆ ว่าเราเนี่ยแหละ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข เธอมีความสุขได้แล้วนะ ฉันอนุญาตให้เธอมีความสุข มันเป็นการสั่งจิต มันเป็นการโปรแกรมจิต เพื่อให้เข้าถึงจิต จิตใต้สำนึกของเรา และนำพาสิ่งนั้นมาให้เราจริงๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ